ดูได้ว่าเราเป็นคนไทยนะครับ เราจะพองโตขนาดไหนว่า นี่คือคนไทยนะครับ อยู่ใต้ร่มพระโพธิสมภารนะครับ อยู่ใต้ร่มมีพี่มีน้องมีผู้หลักผู้ใหญ่มีหน่วยงานมีองค์กรต่างๆนะครับ มาให้ความสำคัญให้ความร่วมมือเรานะครับ คนเราผิดได้ไหมครับ ผิดได้ไหมครับ ผิดได้ นะครับ หลงผิดได้ แต่อย่าผิดเกี่ยวกับอะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆนั่นแสดงว่าเราไม่ได้คิดนะครับ เราไม่ได้คิดนะครับ ทุกคนมีครอบครัวครับ ตื่นขึ้นมาลูกจะกินข้าวอะไรไปโรงเรียนครับ ลูกจะคิดหรือพ่อแม่จะคิดครับ อันดับแรกพ่อแม่ต้องคิดแล้วครับ สมองต้องดาวน์โหลดไปก่อน2 วัน 3 วันแล้ว นะครับ เราต้องคิดไปเผื่ออนาคตว่าเอ๊ะถ้าเกิดลูกโตแล้ว ลูกจะไปเรียนมหาลัยไหน เราจะมีเงินส่งลูกเรียนไหม เพราะทุกวันนี้การเรียนจะต้องใช้เงินใช้กองทุน นะครับ นี่คือความเป็นจริงให้เราคิดอย่างนี้นะครับ แล้วเริ่มต้นซะเริ่มต้นซะนะครับ ถ้าเราไม่เริ่มต้นนะครับ โอกาสมันก็ไม่มาหาเรานะครับ โอกาสมันจะให้เฉพาะคนที่ขยันแล้วก็เริ่มต้น คิดบวกชีวิตบวกนะครับ ถ้าเราคิดลบยังไงก็ได้แต่ผลลบ นะครับ ขอให้คิดอย่างนี้นะครับ ผมก็ให้กำลังใจนะครับ ทุกหน่วยงานทุกองค์กรก็ให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ดูท่านนะครับ เหมือนกับท่าน
ลงผลให้หน่อยครับ
อดีตท่านผู้ใหญ่ท่านบอกว่ามีข้าวมีอะไรมาเลี้ยงดูกัน
มาตรวจมีไหม
มาให้ความรู้กัน
ลงผล
มาตรวจวัดกันว่าใครมีพลังเข้มแข็งใครมีหัวใจที่เข้มแข็ง
ต่อจาก รอบล่าสุดนี่วันที่
ใครที่หยุดได้พักได้ จากเข้มจาก
ตั้งแต่ท่าน เอาไปสรุป
ก็ลดลงไปตาม
ขอบคุณที่ชมครับ
ผมชมแบบต่อหน้าเลยเนาะบางคนชอบชมลับหลัง
ท่านพูดเรื่องจริงครับ ผมก็ไม่สามารถจะปฏิเสธได้ครับ
โอเคครับ
ผู้กองดอน ครับก็เรียนท่านสารวัตรเสรีครับท่านผู้กองดอนครับท่าน กรรมการบริ คุ้มต่างๆเนาะหัวหน้าคุ้มท่านสทเนาะท่านผู้ใหญ่ได้มาไหมครับวันนี้ ท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยเนาะครับ แล้วก็ทีมงาน เสื้อสีขาวของเราเนาะ เสื้อสีขาวก็จิตใจสีขาวด้วยนะครับวันนี้ดูเบาบางไปหน่อยเนาะ ขาดเยอะใช่ไหมครับทำไมถึงขาดล่ะ เหลือป้ายเยอะแยะเลยแต่พี่ยงศักดิ์นี่มีความรับผิดชอบสูงเนาะ ไม่ขาดตั้งแต่เริ่มโครงการมาเคยขาดบ้างไหมครับ ไม่ขาดเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้จะตรวจเยี่ยวอีกเนาะ ไหนใครตั้งแต่เริ่มโครงการมาเนี่ยยังเครื่องหมายบวกอยู่เลยเนี่ย ทำไมมันอยู่
เวชนะครับสวัสดีครับ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่นะครับทีนี้สองหมู่เนาะครับเนาะหมู่ 7กับหมู่11ใช่ไหมครับ ผมนะครับร้อยตำรวจเอกเอกปัญญานะครับ ก็พื้นเพก็เป็นคนขุนหาญนะครับ ก็วันนี้ก็ เดี๋ยวจะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าการขับขี่ยังไงนะครับขับรถเพื่อความปลอดภัยนะครับ คือจริงๆแล้วในเรื่องของการจราจรมันเป็นเรื่องที่เราต้องใช้ชีวิตประจำวันนะครับ มีมานานแล้วนะครับสำหรับพรบจราจรทางบกตั้งแต่พุทธศักราช 2522 นะครับที่เราใช้กันมานะครับ ก็สถิติอุบัติเหตุนะครับ สถิติทุก2 ชั่วโมงนะครับ มีผู้เสียชีวิตนะครับ แต่ละวันนะครับ วันนี้ผม มันเฉลี่ยแล้วก็เกือบวันละ50 รายสำหรับอุบัติเหตุทางถนน แล้วมีผู้เสียชีวิต ซึ่งเยอะมากนะครับ สาเหตุหลักๆก็คือเรื่องของการประมาทนะครับ คือเราวันนี้ เคยมีค้างชำระค่าปรับจราจรนะครับ คือเหมือนโดนใบสั่งนะครับ แต่เราไม่ไปเสียค่าปรับนะครับ เราไปขนส่งตอนนี้มันเชื่อมโยงกันนะครับ ระหว่างขนส่งกับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติในเรื่องของการ ค่าปรับจราจรนะครับ พอไปถึงคีย์ข้อมูลขึ้น มันจะขึ้นเลยครับว่าเราโดนใบสั่งกี่ใบนะครับ ถ้าเราไม่จ่ายเขาต่อภาษีนะครับ แต่ว่า จะได้ใบชั่วคราวมา ซึ่งไม่ใช่ใบกำกับภาษีตัวจริงนะครับ ก็คือชั่วคราวจนกว่าที่เราจะ จ่ายค่าปรับนะครับ กฎหมายพรบจราจร คือมันเริ่มต้น ข้อกฎหมายมันเริ่มมาก่อนที่เขาจะ ที่จะดำเนินการอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของค่าปรับเราต้องจ่ายค่าปรับจราจรนะครับ และค้าง คือในข้อกฎหมายตามพรบจราจรเนี่ยมันมีอยู่แล้วว่า ถ้าไม่จ่ายค่าปรับจราจรเนี่ยการต่อภาษีเขาจะระงับการต่อคือต่อให้ได้ แต่ว่าไม่ได้ฉบับจริงคือให้ชั่วคราวมาจนกว่าที่เราจะต่อนะครับ แต่ว่ามันจะมาเข้มข้นตอนมาลิงก์กันตอนนี้แหละครับ คือใครมีเกียรติ8ใบนะครับ ให้เงินที่มันออกไปตรงนี้นะมันได้มันง่าย เราควรที่จะทำนะครับ แต่ว่าเรื่องเกี่ยวข้าวดำนาหรืออะไรเนี่ยค่าจ้างค่าอะไรซึ่งมันนั่นน่ะเราควรเอาตังค์ไปไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับ เรื่อง
ยกได้หลายเนี่ยยกได้หลายเนี่ย ไม่มีครับ เห็นไหมมือลงมีอยู่สองขับรถเป็นเนี่ยยกขึ้นพรึบนะแต่ว่าถามว่ามีใบขับขี่ไหม มียกแค่สองคน นะ ทำไมเหรอครับไอ้ที่ถาม แล้วรถยนต์ล่ะครับใครขับรถยนต์เป็นยกมือหนะครับเอายกรถยนต์ เอามือลงครับแล้วใครมีใบขับขี่บ้าง เอาหนึ่งสองแน่สองยัง สถิติยังเท่าเดิมนะครับที่ถามเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะครับ ก่อนที่จะไปถามว่าเหมือนกับท่านผู้กองคุยไปว่าเจอใบสั่งเจออะไร ใครอยากได้ใบสั่งบ้าง อยากได้ไหมครับ ถ้าไม่อยากได้ทุกคนไม่อยากได้ถ้าไม่อยากได้ต้องทำยังไง นะครับ ไม่อยากได้ต้องทำยังไงนะครับ ถามว่าทำไมมีใบขับขี่ไหมมีอะไรไหมนะครับใบขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยกี่ปีทำได้ครับ10 15 ปีนะครับ ไอของเราบางคนจน30 40แล้วก็ยังไม่มีแต่ก็พากันขี่นะครับแล้วรถยนต์กี่ปี18 ปีนะครับทำได้แล้ว ไอ้ที่ถามสอบถามว่าใครมีใบขับขี่อะไรบ้างเนี่ย เพราะมันจะมีคำถามต่อว่า นี่แหละ ทำไมบ้านเรามันถึงเกิดปัญหาอะไร ก็เพราะไม่พากันไปทำใบขับขี่ เอาผมยกตัวอย่างเมืองนอกนะ การที่เราจะซื้อรถคันหนึ่งเนี่ย เหมือนกับญี่ปุ่นเนี่ย หนึ่ง คุณต้องผ่านโรงเรียนการสอนขับรถ ใช่ไหมคุณต้องไปหัดแล้วมีใบประกอบสอง คุณต้องมีใบขับขี่ สาม คุณต้องมีที่จอดนะ เขาจึงจะซื้อรถได้นะเพราะบ้านเขาเมืองเขาใช่ไหมพื้นที่มันแคบสถานที่จอดรถก็แทบไม่มีนะครับ เขาต้องมีอย่างนี้แต่บ้านเราเป็นไง แค่สตาร์ทติดปุ๊บก็ไปอย่างเดียวเลยใช่ไหมพอทีนี้พอไปเสร็จปุ๊บ เจ้าหน้าที่ตำรวจถามโดนจับ แบบนี้ซวยชิบหายมาไปโทษคนอื่นอีกนะไม่ได้ถามว่าตัวเองผิดไหมเพราะคนเราเนี่ย ยังมีแต่บางคนไม่มีเลย แล้วมันก็มี เพื่อนบางทีประสงค์ดี หมวกวางอยู่ตะกร้าปั๊บพอเห็นจุดตรวจปั๊บสวมปุ๊บ สวมไงคนนั่งซ้อนท้ายสวมไงสวมปิดหน้าเพื่อนมองไม่เห็นอ่ะ มันมีแล้วก็ไม่ใช่ว่าเจอมากับตัวแล้วด้วยความตกใจหันมาปุ๊บเอาด้านหน้าเอาด้านหลังสวมไปด้านหน้าปั๊บมันก็ปิด หน้าคนขับ ก็มองไม่เห็นอันนี้เจอมาแล้วเห็นมาแล้วด้วยความตกใจนะครับ หมวกกันน็อกนี่ใส่ไม่ต้องใส่นี่แหละถ้าถามท่านผู้กองมาพูดว่าคนนั้นถูกใบสั่งเท่านั้นเท่านี้ มันก็ไม่ได้ยากนะผมว่าถ้าเราทำถูกเราทำถูกต้องเราทำทุกอย่างไม่กลัวอะไรขี่ผ่านไปเลยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยใส่หมวก โครงการ365วันของท่านผู้ว่าเป็นไงขาวแดงลำดวนประกาศทุกวันทุกเช้าให้ใส่หมวกกันน็อกให้สวมใส่นะครับ อันนี้นะครับคือ ให้มัน อย่างถ้าสมมติว่าผมตั้งจุดตรวจนะถามหน่อย ไม่มีหรอกครับใบขับขี่บางคนแทบไม่มีแต่คนไหนที่ใส่หมวกไปเป็นไงผ่าน นะครับแต่จริงๆมันก็ผิดแหละแต่พอ เราจับไปบางทีก็โอ้หัวหน้าก็จะมันโทษ
โอ้ยหอมทอดไข่ได้บัด
โทษตำรวจอีกเอา นะครับถ้าเราทำถูกต้องไม่ต้องกลัวนะครับซึ่ง แล้วก็ ในเรื่องของใบขับขี่ก็อยากให้ไปทำนะครับอย่างน้อยๆก็ศึกษาหน่อยแต่ว่า ก็ยับยั้งชั่งใจหน่อยก่อนจะไปนะครับเพราะว่าดูแล้วจากสถิตินะครับที่เกิดเหตุ นะครับก็ใส่ให้มันถูกต้องอันนี้ตามหลักทุกวันนี้ก็คือมาตรการ10รถขมนะครับ10รถขม ก็คือนั่นแหละความเร็วนะครับสอเสือก็ขับย้อนสอนสัญญาณจราจรนะครับย้อนสอนเนี่ย บางทีบางครั้งเนี่ย คนที่ย้อนไปเนี่ย นะครับ ขี่ย้อนไปแล้วทีนี้ไปทำให้เขาเกิดมานี่ที่อยู่หน้าโรงพยาบาลก็ย้อนมาจากโน่นเลยหน้าโรงพยาบาลไปรษณีย์แล้วมาชนเขาอยู่ทางเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็เจ็บหนักนะผมก็เลยว่า ถ้าย้อนไปแล้วไปชนเขาทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาทั้งเสียเวลาทั้งไม่ได้อะไรด้วย ผมว่าน่าจะเอาปรับให้หนักเลยนะเอาแบบประเภทนะเพราะว่าแม่คือความมักง่ายความอะไร เขาก็บอกว่าโอ้ยมันไกลไม่ไกลเท่าไหร่หรอกครับไปให้ถูกทางไปให้ถูกที่มันจะไม่เกิดอุบัติเหตุแล้วที่อยู่เนี่ยทางออกบ้านอะไรบ้านตะหลุงที่จะออกไปหาบ้านเจเนียวเนี่ย นะครับ อ่ะ หรือว่าอยากกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวผมจะได้รีบออกไปถ้าเลิกกินข้าวเดี๋ยวจะไปซ้อมๆอยู่แถวนั้นแหละว่าใครออกไปเนี่ยจะให้สัญญาณตามที่ ได้พูดไหม ครับผม มีไหมใครจะสอบถามอะไรไหม อ้าวครับผม
สอบถาม อย่างรถกรณีที่ไม่มีพรบถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานี่ต้องทางตำรวจนี่ แจ้ง
ทางเจ้าหน้าที่บางทีบางครั้งก็ไม่ได้ใจร้ายปานนั้นครับคืออย่างน้อยๆคือถ้าไม่มีพรบ นะครับ
มอบประกันพรบ
เราก็ ไม่ได้อันนั้นเราต้องได้จ่ายเองอยู่แล้วบางทีบางครั้ง ก็ต้องไปสอบถามที่เราก็ไม่จะใจร้ายที่จะไปปรับไปอีกเห็นไหมบางทีไหนจะเสียตังค์ไปแล้วต้องเสียเองอะไรอาจจะปรับแค่ไม่มีใบขับขี่หรืออะไรพอมันได้เป็นอันนั้นในอันนั้นนะครับผมเพราะว่า คือจริงๆล่ะเราก็ต้องไม่มีพรบมันต้องเสียตังค์เองอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็ผิดแหละนะครับ อันนี้มันต้องอยู่ที่อำนาจร้อยเวรนะครับผมก็ไม่ทราบในส่วนนั้นแต่จริงๆก็อยากให้ไปทำแหละครับผม
ผมเป็นผู้แทนเลย
เพราะว่ามันอย่างน้อยมันก็ช่วย save เพราะว่าเราบอกว่าไงอุบัติเหตุน่ะ มันบอกไม่ได้หรอกว่าจะเกิดตอนไหนนะครับ อาจจะเดินเดินออกไปดีๆกิ่งไม้หักลงมาโดนหัวอาจจะหัวแตกอะไรนี่แหละเขาเรียกว่าอุบัติเหตุถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราก็จะไม่ไปใช่ไหมนะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับ
คุกขั้นต่ำ พอได้กิน
ได้แนะนำกับทางลูกหลานที่มาบำบัดในวันนี้ครับ
ตบมือให้คุณพ่อหน่อย
พูดผมยังพูดไม่ได้เยอะเลยครับ เพราะว่า
ก็ได้
มันร้อนมาก
เรียนก็ได้
ผมประสานที่จิตเวชหรือคุณหมอ นี่แล้วก็ตำรวจแจ้งให้กับผมมา
พูดดังๆหน่อยพูดดังๆหน่อย
ทั้งสองคน
เอามาใส่ปากหน่อยไหม
ไม่ ไป ตอนนี้มันหาย ช่วงมันจะหายผมก็จัดยาให้ทุกวัน ให้มันกินเรื่อยๆมันก็ค่อยหาย
ไม่เออยกไม้สูงๆหน่อยได้ยินหน่อย
ถ้าเราไม่จัดให้มันก็ไม่กิน เป็นผู้ปกครองเราต้องจัดยาให้มันกินทุกวัน มันจะเลิกได้